ดวงรวยช่วงปลายปี ชาวราศีกุมภ์ ช่วงกลางเดือนธันวาคมจนไปถึงปลายปีนี้ สิ่งไหนที่ติดขัดกำลังจะดีขึ้น ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี การเงินการงานปัง ดวงโชคลาภวาสนามีโอกาสถูกหวยรวยโชคสูง เศรษฐีใหม่ป้ายแดง กราบสวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายโบราณโหราศาสตร์ หมอดูชื่อดังหลายท่านได้ทำนายไปในทิศทางเดียวกัน ว่าเกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีกุมภ์ ในช่วงกลางเดือนธันวาคมลากยาวจนไปถึงสิ้นปีนี้ ดวงชะตาทางด้านการงานการเงิน และโชคลาภวาสนา ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของชีวิตของท่านทั้งหลายที่เกิดในราศีนี้ สิ่งไหนที่เคยติดขัดหรือว่าเป็นอุปสรรคที่เคยสร้างปัญหาให้กับชีวิตของท่าน สิ่งเหล่านั้นกำลังจะลดน้อยถอยลง และดีขึ้นอย่างแน่นอน ชีวิตของชาวราศีกุมภ์ ท่านยังมีโอกาสถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตในช่วงก่อนสิ้นปีนี้ ถือว่าเป็นเดือนที่มีเสน่ห์มากมายสำหรับชีวิตของท่าน ไม่ว่าจะมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์มีวาทศิลป์ในการพูดที่ดี ท่านจะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดีในชีวิต ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก ที่ท่านนั้นจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงปลายปีนี้ หลายสิ่งหลายอย่างจะส่งผลสำเร็จ อะไรๆที่ทำให้ท่านนั้นรู้สึกอึดอัดใจในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน สิ่งเหล่านี้ถือว่าฝืดเคืองพอสมควร การเงินยังชักหน้าไม่ถึงหลัง การงานก็ยังคงติดขัดในช่วงระยะเวลาตลอดทั้งปี บางครั้งก็เหมือนกับว่าชีวิตของท่านนั้นจะดีขึ้น แต่สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านั้นก็ยังคงล้มเหลวไม่เป็นท่า ถือว่ามีแต่เรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำๆเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน ส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นไม่มีความสุขในการใช้ชีวิต และแล้วสิ่งเหล่านั้นก็มีโอกาสจะจบลงก่อนสิ้นปีพุทธศักราช 2567 ชีวิตของท่านก็จะมีอำนาจมีบารมีมากมาย และยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตา คอยสนับสนุน ท่านยังมีโอกาสกอบโกยเงินก้อนใหญ่ก้อนโต ส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นมีช่องทางในการทำหากินเพิ่มมากขึ้น ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิตของท่านเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งไหน คิดสิ่งไหนสิ่งเหล่านั้นจะสมหวังตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่าน ถือว่าคำทำนายในคลิปวิดีโอนี้ ที่ทางช่องของเราได้หยิบยกและคัดสรรมาถ่ายทอดให้กับชาวราศีกุมได้รับรู้ ก็แล้วแต่ท่านไหนจะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล บางท่านก็มีเกณฑ์ดวงชะตาที่ผ่านมาตรงกับคำทำนายนี้ หรือว่าบางท่านก็อาจจะใกล้เคียง แต่โดยรวมแล้วเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมในช่วงปลายปีนี้ ชีวิตของท่านจะสุขสมหวังทั้งทางด้านการงานการเงิน และดวงโชคลาภวาสนาก็ยังส่งผลให้ท่านนั้นมีโอกาสถูกหวยรวยโชคก่อนสิ้นปีนี้อีกด้วย ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นถูกเปิดแล้ว จะทำอะไรจะตัดสินใจทำในสิ่งต่างๆ ก็ให้ท่านนั้นรีบทำ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะส่งผลออกมาดีมาก อุปสรรคที่เคยติดขัดก็จะลดน้อยถอยลง หลังจากนี้ชีวิตของท่านก็จะราบรื่น สิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน สิ่งที่ท่านนั้นได้เคารพนับถือ ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยังคอยคุ้มครองชีวิตของท่าน สิ่งเหล่านั้นก็จะชี้แนะแนวทาง มอบโอกาสดีๆ เรื่องการงานการเงิน มีดวงชะตาชีวิตที่ดีได้ลาภลอยแบบไม่ทันตั้งตัว และชีวิตของท่านมีโอกาสจะได้สร้างเนื้อสร้างหลักปักฐานให้ชีวิตมีความมั่นคงแข็งแรง ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมในช่วงกลางเดือนธันวาคมจนไปถึงปลายปีนี้ หลายสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ชีวิตของท่านก็จะร่ำรวยกลับกลายเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงและไม่ยากจนอีกต่อไป และแล้วคลิปวิดีโอนี้ก็ได้เดินทางมาจนถึงที่ทางช่องของเรา จะได้นำเสนอเรื่องการงานการเงิน และดวงโชคลาภวาสนาของท่านจะเกิดขึ้นกับชีวิต 3 เรื่องราวต่อจากนี้ไปที่ทางเราจะพูดถึง ถือว่าเป็นข่าวดีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของท่าน ให้ท่านนั้นจงตั้งใจฟังให้ดี ว่าการเงินการงานของท่านนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ว่าช่วงกลางเดือนธันวาคมจนไปถึงปลายปีพุทธศักราช 2567 นี้จะเป็นยังไง มาลองฟังกันดูนะครับ สำหรับเรื่องแรกก็คือ เรื่องของโชคลาภของชาวราศีกุม สำหรับดวงโชคลาภวาสนาของชาวราศีกุม ถือว่ามีความโดดเด่นมาก ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นใจ ดวงโชคลาภวาสนาเข้าข้าง สิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะได้ ท่านก็จะได้มันมา และชาวราศีกุมท่านยังมีโอกาสถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ ในช่วง2งวดที่เหลือของปีนี้ เพราะดวงชะตาชีวิตของท่านถือว่าแรงมากๆในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป ใครคิดหวังสิ่งไหนก็จะเป็นไปตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่าน คิดอยากจะได้เงินแสน ท่านก็จะได้เงินแสน คิดอยากจะได้เงินล้าน ท่านก็จะสมหวังตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่าน ถือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเปลี่ยนใจ ส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้น และเปลี่ยนแปลงจากที่ผ่านมาอย่างแน่นอน เรื่องต่อมาก็คือเรื่องการงานของชาวราศีกุมภ์ การงานใหม่ๆก็จะมีเข้ามาให้ท่านนั้นได้คัดเลือกคัดสรร มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาและคอยสนับสนุน และคอยส่งมอบโอกาสดีๆให้การทำงานของท่านนั้นได้ทำอยู่ตลอดเวลา และชาวราศีกุมภ์ท่านเป็นคนที่มีความคิดมีไอเดียมากกว่าคนทั่วไป ชอบคิดค้นการงานช่องทางหาเงินได้หลากหลายช่องทาง และคำพูดคำจาของท่านนั้นถือว่าศักดิ์สิทธิ์มีวาทศิลป์ในการพูดได้ดี คำพูดคำจาของท่านจะส่งผลให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่ท่านได้ตั้งอกตั้งใจ ถือว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ท่านจะได้ผ่านพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี และผ่านพ้นจากอุปสรรคต่างๆนานาไปได้ ชีวิตของท่านก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆและจะมีชื่อเสียงโด่งดังมากยิ่งขึ้น การงานก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่ได้ตั้งใจ ส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการเงิน สำหรับเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ ไม่ว่าท่านจะประกอบกิจการงานอะไร การเงินของท่านก็จะคล่องตัว ถือว่าเป็นเรื่องที่เด่นเป็นเรื่องที่พิเศษมีอำนาจบารมีสำหรับชีวิตของท่าน ท่านเป็นคนที่ทำมาหากินเก่งหาเงินเก่งมีช่องทางในการหาเงินมากยิ่งขึ้นในช่วงปลายปีนี้ หลังจากกลางเดือนธันวาคมเป็นต้นไป การเงินของท่านก็จะไม่ติดขัดอีกต่อไป ท่านจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยจนเหลือใช้เหลือเก็บ มีเงินมากมายก่ายกองจะมากองอยู่ตรงหน้าของท่าน ท่านจะมีช่องทางในการหาเงิน มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตตามที่ได้หวังเอาไว้อย่างแน่นอน ถือว่าทั้ง3เรื่องราวที่เคยสร้างปัญหาให้กับชีวิตของท่านในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ความอดทนอดกลั้นไม่เคยทำร้ายใคร สิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอมชีวิตของท่านให้แข็งแกร่ง และท่านก็จะมีความอดทนอดกลั้นต่อคำพูดคำจาของตนได้ดี ชีวิตของท่านก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และชีวิตยังคงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้ทางมอบโอกาสเรื่องการงานการเงิน สิ่งไหนที่เคยติดขัดก็จะดีขึ้น ชีวิตก็จะหลุดพ้นจากปัญหาจากความกังวลใจได้หมดได้สิ้นไป สำหรับช่วงก่อนที่จะถึงกลางเดือนธันวาคม ถือว่าช่วงนี้เจ้ากรรมนายเวรติดตามตัวของท่านอย่างแรง ให้ท่านนั้นระมัดระวังตัวขออภัยเรื่องสุขภาพ และให้ท่านนั้นจงเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเอง มันจะมีบางอย่างคอยเตือนคอยสื่อสารกับตัวของเรา สิ่งที่จะแก้เคล็ดได้ ให้ท่านนั้นหมั่นเปลี่ยนน้ำพระ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระหมั่นทำบุญตักบาตร ชีวิตของท่านก็จะไม่ขาดโชคขาดลาภเหมือนที่ผ่านมา สิ่งเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนจากร้ายกลับกลายเป็นดี ชีวิตของท่านก็จะหมดเคราะห์หมดภัย ท่านก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ลำบากอีกต่อไป สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้ ถ้าหากชาวราศีกุมได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้จนจบแล้ว ให้ท่านนั้นโปรดน้อมรับคำทำนาย เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค เปิดรับดวงการงาน เปิดรับดวงการเงิน เปิดรับดวงมหาโภคทรัพย์ และพร้อมกับกล่าวคำว่าสาธุ3ครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากจะประสบความสำเร็จ พิมพ์ในสิ่งดีๆลงในใต้คอมเมนต์ เพื่อที่จะให้สิ่งที่ท่านนั้นอธิษฐานย้อนกลับมาสู่ตัวของท่านโดยเร็ว และก็ขอให้ท่านนั้นเป็นกำลังใจให้กับคณะผู้จัดทำด้วยนะครับ ขออำนวยอวยพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวราศีกุมเคารพนับถือ ช่วยดลบันดาลให้ชีวิตของท่านนั้นร่ำรวยเงินทอง ช่วยดลบันดาลให้ชีวิตของท่านนั้นหายเจ็บหายจน และให้ชีวิตของท่านนั้นพบเจอกับความสำเร็จ ประสบพบเจอกับดวงโชคลาภวาสนาที่ใหญ่หลวง ชีวิตร่ำรวยถูกหวยรวยโชครางวัลใหญ่ ชีวิตพลิกเปลี่ยนกลับกลายเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงในเร็ววัน ขอให้สมพรปาก สาธุ สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ และถ้าหากท่านไหนชื่นชอบ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ช่องชะยันโต Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ